ค่ะ ก็แนะนำตัวอีกทีนะคะ โยสีตาบุญเรืองค่ะ ก็เดิมก็เป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ ก็พอดีรวมตัวกันก็ไปอบรมเกี่ยวกับสินค้าชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ พอดีว่าไปอบรมเกี่ยวกับการทำเมลัย ก็เลยพอดีว่าเดิมคือตัวเองอ่ะเป็นคนขายผลไม้อยู่ แล้วก็ ทีนี้อยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ทำอะไร แฟนไปขายผลไม้ ก็เหลือมาก็เลยมาหัดหมักมาหัดหมักอะไรกันเนี่ยค่ะ ก็เริ่มแรกเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วคร่าวๆค่ะ ก็จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะที่ที่รัฐบาลที่เขาก็เริ่ม อาจารย์อบรมไล่อบรมให้กลุ่มแม่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปอบรมทำมาก็รวบรวมกันคนในชุมชนนะคะ ก็รวมเงินกันไปทำซื้อโอ่งมังกรอะไรมาหมักมาหัดทำกันนะคะ เพื่อหาอาชีพเสริมให้ให้ตัวเองให้กับครอบครัว ก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็จนมา ปัจจุบันจากเป็นกลุ่มก็มาเราก็ใช้แบบต่อยอดมาเรื่อยๆอะค่ะ จากผลกำไรแล้วก็ มีการยอดขายเนี่ยต่อมาจากเรื่อยๆจากที่เราเริ่มต้นตอนแรกที่เรารวมตัวกันได้อยู่ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ซื้อโอ่งมังกรยี่สิบใบอะไรเงี้ยค่ะ มาหัดมาทำกันออกตลาด ทำกันมาเรื่อยๆจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็สรรพากรเขาก็มาเยี่ยม พอมาเยี่ยมเขาก็บอกว่า เราไม่ใช่กลุ่มแล้วก็คือเขาก็เลยให้เราจดเป็นบริษัท ก็จดเป็นบริษัท ทำมาจนนี้ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนปัจจุบันก็อยู่ที่ สิบเจ็ด ปีนะคะ ปัจจุบันของเราก็โรงงานก็ได้มาตรฐานมี เอช เอ ซี พี มี จี เอ็ม พี นะคะ ก็สามารถส่ง ก็เรามีส่งไปนอกมั่ง ตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งแล้วค่ะ ก็ แย่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มจากจดบริษัทมาก็ พอดีมันเป็นขาลงด้วยค่ะ แล้วก็มีกฎหมายเข้ามาเรื่องการห้ามโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนก็ เข้าประเด็นก็ตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลายๆ เราก็ไปเปิดบูธที่ พาราไดซ์นะคะ พาราไดซ์ก็ กฎหมายออกมาพอดี ตอนนั้นอะเราทำแผนพับออกมา เพราะว่าพอเราประกวดประกวดโอท็อปอะค่ะ เขาจะต้องมีแผนพับ ต้องมีอะไรแบบบอกให้สินค้าเรารู้อะค่ะว่าเป็นยังไงต้อง เป็นความเป็นมายังไง วิธีทานทานยังไงอะไรเงี้ย ต้องมีเราก็เลยทำแผนพับขึ้นมา ทำแผนพับขึ้นมาก่อน ก่อนที่กฎหมายจะออกมาว่าห้ามประชาสัมพันธ์ตัวนี้ ก็พอเราไปขายออกบูธที่ พาราไดซ์ ก็มีแผ่นพับตัวนี้ค่ะก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปยืนแจกนะก็ก็เอาไว้ในร้านพอลูกค้ามาถามอะไรเงี้ยก็จะให้เด็กบอกว่า มีสินค้าแบบของเรามีหลายตัวนะคะอะไรเงี้ยสามารถไปดูได้ว่าอยู่ในแผ่นพับตัวเนี้ยมีไวน์อะไรมั่งอะไรเงี้ย ก็มีอยู่วันหนึ่งก็พอดี มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาเยี่ยมที่บูธโดยที่เด็กก็ไม่รู้เขาก็แบบเปาะเหมือน เป็นลูกค้าทั่วไปอะค่ะเข้ามาสอบถามว่าว่านี่เป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วแล้วเราจะหาซื้อที่ไหนได้มั่งแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสินค้าคุณมีอะไรมั่งเพื่อที่จะไปดูที่จะเอามา วันหลังจะได้มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็เลยเอาใบปลิวในใน ในตู้ข้างล่างอะให้เจ้าหน้าที่ พอให้เจ้าหน้าที่ไปได้ประมาณอาทิตย์นึงมาก็มีมีหมายมาที่บ้านนะคะที่กลุ่มอะค่ะว่า โดย บริษัทนายแบล็คฮอต ก็คือนายยศิตาเป็นกรรมการแล้วก็บริษัทด้วยเท่ากับว่าเป็นผู้ต้องหาอยู่สองคนให้มารับทราบคุณกระทำความผิดแล้วก็ตกใจว่าเราไปทำผิดอะไรตอนนี้มาจากสน.ประเวศ ก็เลยโทรกลับไปว่า เอ๊ะ เออเราทำผิดอะไรถึงต้องต้องมีหมายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าอ๋อคุณเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปเผยแพร่ตรงไหนเขาบอกว่า ก็ให้เข้าไปคุยที่สน.ก็เลยไปที่สน.ไปคุย ทางตำรวจเขาก็ให้ดูแผ่นพับอะค่ะคือเขาถ่ายเอกสารมานะคะถ่ายเอกสารมาว่าเนี่ยแผ่นพับตัวเนี้ยคุณอะโฆษณาก็เลย ไปโฆษณาก็เลยสอบถามไปเด็กว่า เออเราได้แจกให้ลูกค้าอะไรเงี้ยก็เด็กก็บอกว่าไม่ได้แจกแต่ว่ามีมีลูกค้ามาอยู่สี่คนที่มามาคุยแล้วมาขอว่ามีเอกสารอะไรให้ดูไหมอะไรเงี้ยที่วันหลังจะได้มาซื้อได้อะไรเงี้ยค่ะเด็กก็เลยเขาก็จำได้เพราะว่าปกติไม่มีก็จำได้ว่าให้ไปให้ไปกลุ่มเดียวเท่านั้นก็คือเจ้าหน้าที่สี่คนที่ให้ไปก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยให้ไป เงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็บอกเอาแล้วทำอย่างนี้ ก็เขาก็ให้เรียกพนักงานไปด้วยก็พนักงานไปสอบปากคำด้วยพนักงานก็ให้ให้การแบบนี้ค่ะว่า ให้ไปโดยที่แบบเราไม่ได้ไปยืนแจกหรือไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เถียงกับเจ้าหน้าที่เขานะเอาอย่างนี้เราจะเปิดเราไม่ได้แจกอ่ะเราไม่ได้ผิดนี่ ถ้าเราไม่ให้ลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าสินค้าเรามีอะไรมั่ง แล้วเราก็เป็นรายเล็กๆแบรนด์แบรนด์ก็แบรนด์ใหม่ไม่ใช่แบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่แบบลูกค้าจะรู้ทั่วไปถ้าเราไม่ให้อย่างนี้ลูกค้าก็จะไม่รู้สิคะว่า สินค้าเรามีอะไรมั่งเนี่ยตำรวจบอกก็มันมันก็ผิดไง ก็มันผิดบอกก็เถียงเถียงเขาเยอะนะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่ายังไงก็ เขาแจ้งเขาแจ้งมาว่าให้จับผมก็ต้องจับ บอกอ่ะแล้วตอนนี้จะทำยังไงคะบอกคุณก็ต้องกลับไปที่ ไอ้กรมควบคุมอะค่ะที่ที่อย.กลับไป แล้วก็ไปคุยที่โน่นว่าตกลงอะ คุณจะเสียต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ ก็เขาก็ให้โทรกลับไปที่โน่นแล้วก็ไปนัดอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะนัดนัดไป นัดไปเสร็จแล้วทางโน้นเขาก็ ว่าเออเนี่ยคุณทำผิดนะเพราะคุณอ่ะมีใบปลิวเผยแพร่อะไรเงี้ยแล้วบอกว่าอ้าว เราเป็นใบปลิวให้ลูกค้าดูว่าเรามีอะไรบ้างแต่เราก็ไม่ได้ยืนแจกนี่คะก็คือนอกจากลูกค้าสนใจจริงๆเราถึงจะให้ไป เราไม่ได้ไปยืนแจกทั่วไปอย่างเงี้ยผิดด้วยเหรอเขาบอกว่าผิด บอกว่าอ่ะแล้วจะให้ทำยังไงเขาบอกว่างั้นอ่ะก็ต้องเสียค่าปรับก็คือ คุณโยสิตาคุณเป็นกรรมการอ่ะ ห้าแสนแล้วก็บริษัทห้าแสนคุณต้องเสียค่าปรับหนึ่งล้าน ก็ตกใจบอกโอ้แล้วล้านหนูจะเอาเงินที่ไหนมาให้ล้านอ่ะตอนเนี้ยขายสินค้าทั้งโรงงานหนูยังไม่ถึงเลยล้านอะไรเงี้ย บอกเอาแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยก็คืองั้นคุณก็ต้องไป ให้ ตำรวจสอบปากคำเพราะว่าส่งเรื่องกลับมาที่ประเวศ สน.ประเวศก็เรียกไป สามสี่ครั้งอะค่ะ เรียกจนแบบเอ่อ ร้อยเวรร้อยเวรที่ที่รับผิดชอบชอบไอเกี่ยวกับคดีเนี้ยค่ะ ย้ายไปแล้วปีหนึ่งทีนี้เรื่องก็เงียบไปเงียบไปเป็นปีอะค่ะแล้วจนนั้นก็เจ้าของเรื่องนั้นเนี่ย เขาไปไหนแล้วไม่รู้แต่ว่าพอดีก็มีเอ่อ ร้อยเวรคนใหม่เข้ามาเขารับรับเรื่องต่อเนี่ยก็เรียกไปใหม่เรียกไปสอบปากคำใหม่ว่าเรื่องเกิดเป็นยังไงเหตุเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเล่าใหม่ เสร็จแล้วเขาบอกว่าแล้วอย่างนี้หนูจะต้องทำยังไงล่ะคะบอกว่าคุณก็ต้องเสียค่าปรับ บอกว่า มีแบบ หนูต้องเสียเท่าไหร่เลยเขาก็บอกว่ากรรมการอ่ะก็ต้องเสีย ห้าแสน แล้วก็บริษัทเสียห้าแสนบอกว่าไม่มีไม่มีแบบตักเตือนเหรอไม่มีแบบอนุโลมอะไรเงี้ยที่เสียเสีย ค่าปรับที่แบบ น้อยแล้วไม่ได้เหรอคะแบบว่าระดับที่แบบชาวบ้านโดยที่ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาบอกว่า
พนักงานพนักงานปรับห้า
คุณ คุณทำคุณคุณเป็นประชาชน คุณต้องรู้กฎหมายคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้กฎหมายไม่ได้ ตำรวจบอกแบบนี้แล้วก็เรียกพนักงานไปก็งั้นปรับพนักงานห้าพันเพราะพนักงานเป็นคนแจกใบปลิว อ่าเอองั้นเราก็พาพนักงานไปเสียค่าปรับ ที่ สาธารณสุขห้าพันเสร็จแล้วเขาก็ยืนยันก็จะปรับเราเท่าเดิมก็คือหนึ่งล้าน บริษัทห้าแสนกรรมการห้าแสน เราก็ยืนยันคำเดิมบอกว่าล้านหนึ่งอ่ะคือหาทั้งชีวิตก็ไม่ได้อะค่ะตอนนี้คือขายของทั้งทั้งโรงงานทั้งบริษัทอ่ะก็ไม่ถึง ก็เขาก็เลยเรียกไปอยู่ไล่เรียกไปอีกสี่ห้ารอบอะค่ะจนจนเราก็ยืนยันคำเดิมว่า ถ้าลดให้เราได้บอกว่ามีแบบเราไม่เคยกระทำความผิดอย่างเงี้ยมีแบบ เสียค่าปรับเหมือนใบขับขี่อะไรเงี้ยใช่ไหมแบบว่าเราไม่รู้อย่างเงี้ยอย่าง ต้องเสียห้าร้อยอย่างเงี้ยตำรวจก็บอกอ๋องั้นก็เสียร้อยนึงอะไรเงี้ยมีไหมอย่างเงี้ยแบบมีมีแบบเสียน้อยๆหน่อยได้ไหมเราก็ยอมเสียเท่าที่เราเสียได้อย่างเงี้ย เขาก็ยืนยันคำเดิมว่าจะต้องเสียล้านหนึ่ง บอกงั้นหนูก็ยอมอะค่ะเพราะว่า จะเอาหนูทำยังไงก็ยอมถ้าหนูไม่มีตังเสียต้องทำยังไงเขาบอกคุณก็ต้องติดคุก บอกติดคุกหนูก็ยอมอะเพราะว่าหนูไม่มีตังเสีย เขาก็เลยส่งกลับ ส่งเรื่องไปที่ อัยการ
สอนสอนอ
ที่
ร้อยเวรส่งส่ง
ร้อยเวรส่งไปที่อัยการที่แถวอะไรห้วยขวางอะค่ะที่
ใช่ใช่เออ
ไม่ใช่ห้วยขวางอะไรนะของ
คลองเตย พระโขนงใต้
พระโขนง เขาเรียกอะไรนะคะตรงนั้นอะคดีศาลคดีอะไรนะตรงพระโขนงอะ
ศาลศาลพระโขนงใต้
ก็ก็ไปตรงนั้นก็ไปอัยการอัยการก็เรียกไปสอบเหมือนเดิมค่ะไปยังไงมายังไงคุณทำไมคุณถึง ได้ โดนจับอะไรแบบนี้คุณไปทำผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เล่าเหมือนเดิมก็เล่าอย่างเงี้ยอัยการก็นัดไปทุกเดือนนัดไปอยู่สี่ห้ารอบอะค่ะเสร็จแล้วก็บอกว่า แล้วหนูจะมาทำยังไงก็คือแบบเนี้ยจะเขาบอกว่าต้องปรับ ยังไงคุณก็ต้องปรับ ก็ไปเถียงกับตำรวจบอกอย่างนี้เราผิดแล้วเหรอแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาเราไม่ได้ไปยืนแจกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ มีแบบ แค่ปรับว่าเออเหมือนกระทำครั้งแรกอะไรเงี้ยไม่มีลดหย่อนเลยเหรออะไรเงี้ยเขาบอกมันไม่ได้ คุณจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้คุณเป็นประชาชนคุณต้องรู้กฎหมายเหมือนกันจนแบบ ต้องต้องแบบ ต้องผิดแล้ว แล้วบอกยังไงแล้วทำยังไงหนูต้องทำยังไงเนี่ยเขาบอกค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็บอกว่าก็ คุณโดนใบสั่งมาอย่างเงี้ยให้คุณผิดคุณก็ต้องผิด เราบอกอ๋อ งั้นก็คือหนูก็ต้องพูดอะไรแล้วเพราะว่า ถ้าตัดสินใจผิดถ้าตัดสินว่าผิดก็คือต้องผิด ก็จะเอายังไงก็เอาเพราะว่าถ้าล้านหนึ่งหนูก็ไม่มีตังเสียบอกเงี้ยไม่มีเสียค่าปรับ เขาบอกงั้น
ส่งไป
ผมผมต้องต้องส่งคุณอะขึ้นศาลนะขึ้นศาลหนูก็ยอมค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีจริงๆบอกอย่างนี้
ไปกรมควบคุมประเทศ
ค่ะ เสร็จแล้วอัยการเขาก็ไม่ส่งเขาเรียกไปอีกสองรอบจนเราบอกว่าเรายอมขึ้นศาลนะเขาเรียกไปอีกสองรอบเรียกไป ตกลงจะเอายังไง คุณแน่ใจนะว่าคุณจะขึ้นศาลเพราะว่าตั้งแต่วันที่คุณจับมาจนถึงตอนนี้ มันสองปีกว่าสองปีกว่านะคะกว่าจะเสร็จสองปีกว่าตอนเนี้ยแล้วคุณยังขายอยู่ไหมหนูบอกยังขายค่ะเอาแล้วทำไมคุณยังขายเอาถ้าหนูไม่ขายแล้วหนูจะเอาผลิตภัณฑ์หนูไปที่ไหนเพราะว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นบริษัทเล็กๆถ้าไม่เปิดร้านขายแล้วจะให้หนูขายที่ไหน เขาบอกถ้าเนี่ยคุณทำผิดอ่ะคุณยังขายเอาผิดนะคือคือผิดเรื่องอะไรคะผิดว่าโฆษณาแต่ตอนนี้เราไม่ได้โฆษณาใบปลิวตัวนั้นเราก็เก็บออกหมดแล้ว ตอนนี้เราขายก็ขายตามเวลาขายตามกำหนดทุกอย่าง อย่างเงี้ยก็คือยังผิดอยู่เหรอคะเขาบอกว่า ก็ อย่างเงี้ยคุณก็ยังผิดเพราะว่าคุณยังอยู่อยู่ในขั้นตอนที่คุณเป็นผู้ต้องหา บอกเอางั้นถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ต้องหาอย่างเงี้ยถ้าโดนจับอย่างเงี้ยถ้าคดีไม่สิ้นสุดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำมาหากินเหรอ หนูก็บอกว่าเราเราก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วเราจะทำยังไงและสินค้าที่เราผลิตมาแล้วเราจะไปขายให้ไม่ให้เราขายแล้วเราจะทำยังไงเราเป็นประชาชนแล้วจะเอาอะไรกิน เขาบอก แล้วคุณแน่ใจนะว่าว่าคุณจะยอมขึ้นศาลเพราะจากวันนั้นมาถึงเนี้ยคุณผิดเนี้ยต้องปรับอีกวันละพันละพันละพันเขาก็คิดดูว่ากี่กี่วันนะตอนนี้หกเจ็ดร้อยกว่าวันอะวันละพันโอ้คิดมาเป็นสิบกว่าล้านนะบอกโอ้ก็ เอาแล้วแต่เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าหนูพูดยังไงก็คือหนูก็ต้องผิดอะ จะ คุณล้านหนึ่งหนูยังไม่มีเสียเลยตอนนี้สิบล้านแล้วหนูจะเอาที่ไหนมาเสียขึ้นศาลหนูก็ยอมหนูก็ยอมติดคุกอะค่ะ เขาบอกติดคุกคุณหมดอนาคตหมดอนาคตก็ต้องหมดอะค่ะเพราะว่าอยู่ก็ขายของไม่ได้หนูก็บอกอย่างเงี้ยนะทำสินค้าก็ยังขายไม่ได้อะแล้วจะอยู่ทำไมล่ะคะเออหนูก็ไปอยู่ในคุกดีกว่ามีข้าวกินฟรีหนูก็บอกอย่างเงี้ยนะบอกกับอัยการ จนเสร็จแล้วอัยการเหมือนเขาก็ สามรอบไปเขาก็พูดเหมือนเดิมเหมือนแบบจะให้เราเสียค่าปรับให้ได้อะ เหมือนจะต้องเสียแค่ปรับล้านให้ได้ยังไงก็เราก็ไม่มีเสร็จแล้วเขาก็ส่งส่งบอกงั้นอ่ะผมต้องส่งคุณไปที่กรม ควบคุมประพฤติ ก็ส่งไปที่กรมควบคุมประพฤติอีกกรมควบคุมประพฤติก็เรียกไปอีก ห้าหกรอบมั้งคะเรียกไปตอนแรกก็คือไป เขาบอกไปคุยบอกเรียกมาคุยเพื่อดูลักษณะแล้วว่าเราเป็นคนยังไงนิสัยจิตใจเราเป็นยังไงคนลักษณะนิสัยเหมือนเขาบอกไปจับเท็จอะค่ะเขาบอกอย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็ สอบเสร็จนี้ไปอีกเรียกนี้ก็อีกเดือนนึงเรียกไปอีกหนูก็ไปอีกไปอีกพออีกเดือนนึงเขาก็
แม่ ของแม่
อ่า ไปอีกพอครั้งที่สองไปครั้งที่สามบอกว่าคุณให้เอาพ่อแม่ เอาพ่อเอาแม่เอา คนที่อยู่ในบริษัทคนที่ใกล้ชิด ให้เอาไปสอบปากคำด้วย หนูก็พาทั้งคน สมาชิกในกลุ่มอะค่ะไปเอาพ่อเอาแม่ไป เขาก็เรียกสอบเป็นทีละคนละคนละคนไปก็นั่งรอไป เสร็จแล้ว บอกแล้วตกลงเป็นยังไงเขากลับมาอีกแล้วเขาก็มีใบมาอีกว่าให้ไปกลับไปอีกที่กรมควบคุมประพฤติเสร็จแล้วหนูก็ไปบอกว่าตกลงสอบแล้วเป็นยังไง หนูต้องทำยังไงต่อเขาบอกว่าก็ต้องส่งฟ้องศาล รอรอรอหมายศาลขึ้นก็คือ บอกว่าตกลงก็ผิด ขึ้นศาลว่าขึ้นศาลเสร็จแล้วจนถึง รอจนมีใบมาอีกทีนึงใบมาว่าให้ไปรายงานตัวที่ศาล ที่ที่พระโขนงอะค่ะ ไปพอไปไปที่ศาลไปถึง รายงานตัวเขาจับเลยจับเข้าห้องขังเลย เฮ้ยเราก็ตกใจไปตั้งตัวจับไปขังไปขังรวมกับกับนักโทษที่แบบค้ายาแล้วก็ฆ่าคนมาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็นั่งแบบ จับ เราไปขังอยู่อยู่ครึ่งวันนะบอกว่าแล้วจะต้องทำยังไงก็คือแบบ เขาไม่ได้บอกว่าเออเหมือนให้เราไปงานตัวเข้าใจว่าเออไปรายงานตัวโอเคเรามารายงานตัวนะขึ้นศาล ก็ เขาจับก่อนจับจับเราไปขังก่อนเสร็จแล้วก็บอกว่า ให้เอาเงินไปประกันตัวหนึ่งแสน เราถึงจะออกมาได้ ไปประกันตัวออกมา ก็ทีนี้เราหนูก็ไป ไปคนเดียวอ่ะเอายังไงแล้วทีนี้ก็เลยโทรโทรกลับมาที่ที่บ้านนะคะมาหาแฟนบอกว่า ตอนเนี้ยโดนจับอยู่นะตอนแรกเขายึดโทรศัพท์ยึดอะไรหมดเลยก็ขอเขาบอกว่าแล้วหนูอยู่เงี้ยจะอยู่ยังไงอ่ะคนเดียวก็เลย โทรกลับมาแล้วก็ ตอนนี้โดนจับอยู่ในคุกนะเพราะว่าโทรศัพท์เขาก็จะยึดแล้วเขาไม่ให้ไม่ให้อะไรเลยไม่ให้ถือไม่อะไรเลยอย่างเงี้ย ก็แฟนก็เลยไปพอไปปุ๊บเขาบอกผมจะต้องทำยังไงว่าไม่ให้ติดคุกเขาก็บอกว่าต้องต้องเสียเงินประกันหนึ่งแสน คือภายในสี่โมงเย็นถ้าคุณหามาไม่ได้ก็คือเราก็ต้องติดคุกไปอีกวันนึงก็คือนอนอีกคืนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นก็วิ่งกันวุ่นเลยวิ่งวิ่งวิ่งหาเงินไปก็ครึ่งวันมั้งก็แฟนก็ไปวิ่งก็ สี่โมงเย็นได้ออกจากคุกมา ออกจากคุกมาก็รออีกอีกสามเดือนเขาก็เรียกอีก เรียกไปไปฟังคำพิพากษา พอ ทีนี้เขาก็พาพาไปที่ศาลเลยพอไปที่ศาล ก็มีมีเจ้าหน้าที่ไอ
ทฤษฎี
เขาเขาเรียกอะไรที่ที่เขาคุมนักโทษอะค่ะมานั่งข้างๆสองคน
ผู้คุมผู้คุม
เอ่อผู้คุม <laughs> ผู้คุมก็นั่งแบบเหมือนเราแบบหนูก็บอกโอ้เหมือนเราทำผิดแบบร้ายแรงมากเลยเนาะแบบ
วิชาคนมา
ทำไม เออแบบเหมือนไปฆ่าคนมาหรือแบบอะไรเงี้ยคือก็ก็คุยกับผู้คุมมาบอกโหทำผิดมากเลยนะไอ้แค่ไอ้ใบปลิวอะไรเงี้ยใบปลิวให้ลูกค้าดูว่าเรามีสินค้าอะไรเงี้ยต้องคุมขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แล้วก็พอไปขึ้นศาลก็มาถึงเราก็ศาลก็คือให้ขึ้นก็ยืนขึ้นแล้วก็ศาลก็อ่าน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  เสร็จแล้ว ก็อันนี้สัสดีส่งมาว่า คุณ เอ่อโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณยอมรับไหมแล้วก็ยอมรับค่ะเพราะว่า ก่อนก่อนที่จะขึ้นเนี่ยเพราะสัสดีก็บอกว่าคือเราต้องรับนะถ้าเราไม่รับก็ต้องมี ต้องจ้างทนายอะไรอุทธรณ์อะไรเงี้ยมันก็ไม่จบสักทีไม่งั้นเราก็จะต้องติดคุกอะไรเงี้ย ก็บอกก็ยอมรับค่ะ อย่างเงี้ยก็ แล้ว เอ่อคุณเป็นเป็นเจ้าของบริษัทก็ยอมรับเสร็จแล้วศาลเขาก็ตัดสินเพราะฉะนั้นก็ ถ้าผมจะปรับคุณก็คือตอนนี้ก็คือปรับถ้ายอมรับอย่างเงี้ย ก็ปรับห้าหมื่น คุณจะยอมรับได้ไหมหนูก็บอกห้าหมื่นหนูก็ยอมรับได้ คือกรรมการห้าหมื่นบริษัทห้าหมื่นเป็นหนึ่งแสน ก็ยอมรับได้แล้วก็บอกว่าโอเคแล้วก็ทีนี้ คุณไม่เคยทำความผิดอันนี้เป็นครั้งแรกงั้นศาลลดให้อีกครึ่งหนึ่งเท่ากับเอ่อ คุณโยสิตาเสียสองหมื่นห้า เอ่อบริษัทเสียสองหมื่นห้า เท่ากับเสียห้าหมื่นคุณยอมรับไหมบอกยอมรับค่ะยอมรับผิด ยอมยอมยอมเสียค่าปรับ ศาลก็บอกว่า เอองั้นก็เอาไปเอาไปเสียค่าปรับทีนี้ผู้คุมเขาก็มาหิ้วเลย มาหิ้วแล้วสองข้างเอาแล้ว <laughs> เขาบอกมาเอาแล้วนี่หนูก็ยอมรับมาหิ้วทำไมเขาบอกว่าต้องเอาไปขังก่อนว่าคุณจะต้องเอาเงินมาเสียค่าปรับก่อน อันนั้นถ้าคุณไม่เสียค่าปรับอย่างเงี้ยคุณก็ต้องอยู่ในคุกอะไรเงี้ย เขาบอกว่าอ้าว คุณไม่ต้องขังหรอกเพราะว่าเงินเงินที่ที่เราประกันแสนเนี่ยก็ยังอยู่กับคุณอยู่เขาบอกมันคนละส่วน โอ้แบบ ความรู้สึกตอนนั้นแบบรู้สึกแย่แบบเหมือนเหมือนเราแบบผิดแบบผิดร้ายแรงมากอะ แต่ว่ากว่าจะจบก็ก็สามปีอะค่ะ
เดี๋ยวขอถามหน่อยนะฮะ
ค่ะ
สรุปว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยประมาณสามปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณสามปีอะ
ตั้งแต่ปีปีห้าหกใช่ไหมฮะ
ค่ะประมาณปลายห้าหกอะค่ะ ประมาณพฤศจิกาห้าหก
เอ่อ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้ทนายเลย
ไม่ใช้ทนายเลยค่ะ
อืม ครับ